เหยียบลงเลย เนี่ยข้างๆเหยียบลงเลยตัวเล็กอ่ะ พี่เหยียบไปเดี๋ยวมันจะหักเดี๋ยว เอาน้ำออกด้วยเด้อเอาน้ำขึ้นมานี่
นึกว่าจะเก็บของสารักไว้
ทุบข้างๆทุบข้างๆเนี่ย เลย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 
เลยเลย
พอ
เลย
พอพอพอ
เลยแล้วเลยแล้ว
พอ ไปออกข้างนี้ออกเด้อเล็ก
หมดแล้วนะ
ไม่ไม่ นั่นแหละเลย
นะ สุดแล้วนะ
ดึงละดึงดึงให้เต้นละปล่อยแต่ เออ
ความเจ้าของ
ใส่รุ่นนี้เลยนะ เตะใส่รุ่นนี้เลยนะ เออ
ก็ไปขาย
เนี่ยเอะ
ไปกับแก
ได้ได้เหยียบข้างๆหน่อยเดินเหยียบข้างๆให้มันลงๆหน่อยตัวเล็กอ่ะ นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละ
เนี่ย
เหยียบเหยียบข้างๆ เออตัวเล็กๆอ่ะเหยียบได้พี่ไม่กล้าเหยียบหรอก แต่เคลียไปกรอมเนาะ เนี่ยเนี่ยเก็บตรงนี้หน่อย นี่เลยตุ๊บ นี่นี่นี่มุมเนี้ย
เอาขา
โจ้หน้าบ้านเต้เนี่ย
โคราชเลย
เดี๋ยวผมพาลงมา
ครับพี่
มาล้าง
เอากล้องเอากล้องลง
โคราช
เอาถือไว้ก่อนเดี๋ยวพี่
เลย งานเรา จับหมดแล้ว ยอด ลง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 ได้ไหม ช่างภาพเนาะ
ฮะ
ไปขายไก่
โอ้เขายังไม่ได้ไปหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูทางก่อน มันจะได้พุ่งไปเลยไงถ้าไม่มีคนดูดูทางอะ รถโมน เดี๋ยวรอดูทางก่อน โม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  ต้องดูทางครับ มันจะได้พุ่งมาทีเดียวเลย โอ้ โคตรแรงครับดู รถคนผักนะฮะ โอ้ แรงกันนับเลย เคลื่อนเลยนะ เคลื่อนเลย ว้าว สุดจัดครับ เครื่องสองร้อยหกสิบนะรวมโบ ว้าวเดี๋ยวป้องตัวบ้านเลย ทำไมไปอิงจะหนับเลย
ทำยางยางข้าง
จะไปโรงเปงไปไม่ได้ล็อกดูแบบ
ตัวมัน
ถ้าไปอันตรายเลยเนี่ยล้มเลยเนี่ย เมื่ออิงหรอก ดะตะลงก็ได้ตอนตอนเนี่ยนี่
ฝั่งนี้มันไม่แบบไม่
เออไอหัวมันฮะ
ไม่ได้โทษ ไม่ได้โทษจริง
ตัวดูฝั่งนี้มันยุบ
ตี
ฝั่งนี้มันยุบกว่าฝั่งนู้นตัว
จำจะจอดตะเนงตรอตรออะ
ทางตีครั้ง
แต่แต่แต่จะหนึ่งแต่ผัดโอ้ย
โอ้ โอ้ไม่ใช่ พัดโทษโทษสู้กับเพื่อนเด็ดเลย
หน่อยแต่ตุ่มตุ่มมุนตะบอ
ตุ้มเราตัวได้อยู่นรงเปงหมดเลย
ตุ่มดอลเต้มือไปอิงเลย
อืม
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขนาดตัดชื่อได้ไปอิงหมดคนไหนกัน
ไม่
ฮะ
นี่ ยังอีกครั้ง
ลองทำล้อให้มันตรงดูสิ
ไม่มันมันตรงแล้วมันมันขึ้นมารุดเลยไปเอียงอะรถรถไม่เอียงมาเนี่ย
อันนี้มันก็ยังกระเบน
ตีเมนตี
ของมุกนี่ ของมุกนี่
เกิดน้อง ตัวนี้ จำแต่จนจำมาเตี้ยจะบาร์ให้เลย
จะโยนปั๊มไว้เก
ในป้องใจกี่ให้สมัย
จ่ายให้ทำไม
ปีรอยดับเนาะ ไปบ่ได้หรอกอิงเลย
รถยังไง
รถเดนนี่ได้จนต่อไฟฟ้าเนาะมัน
ตัวมันตัวไหนมัน
หน่วยเนี่ยจอยแน่ตัวอันตรายมั้ง รถเวสปริง
ตัวชายบ้างเนาะ
หน่วย
เรียโมเบียไป
ค่อยเคลียร์
ขี่แรงด้วยเนาะ ขนาดเราขี่ยังแรง
อีกมาครั้งขนาดคัน